แล้วโทษนี่แหละเพิ่นขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วเออ
เพิ่นเพิ่นโทรอยู่นี่บ่
เออเพิ่นว่าขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ
ต้นก็ เพิ่นก็พูดว่าเอารถมาหับก่อนว่ามาแล้วโอ้ยกันได้ไหนกับผู้สาวเลย
<laughs> โอ
เขาขึ้นรถ้แล้วว่ะผู้สาวว่ะเออ
โอ้ยแต่ไปนั่งอยู่ในเฮือนไม่ไข่มันก็โทรมาบอก
เออ
คือว่ากายหน้าป่งมาแล้ววะ
ไปนะพุ่งเลยเสียใจอยู่
เออ
มันจะบ่คือเอาผักใส่กับเฮา เออ เอออยากลองก็ลองได้นั่นแหละ เออเออเออ ลองเบิ่งลองโลดลองโลด
อืม
เออ
ของดีแล้ว ของดีแล้วเราลอง
เออเออเออ เออเอออย่าเอามันกะคักเบิ่ง บ่ญาติมันดอก อืม เออ เออมันจะกูจักมันจะ เออเห็นบ่อีตาหุงอีตาหุงอันน้ำเบาอีเฮงเห็นแล้วบ่ยังอยู่บ่เดยวนี่น่ะ อันทุนคนดังนั่นกูสิเอามันเบิ่งอันนี้คือกันแล้วนั่น เออ
ที่บ้านห้วยเมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออแล้วมันโทรมา
อ่าเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกลับคืนแล้วเด้อว่ะ
ตู่ก้อนเพิ่นก็กลับคืนมาแล้วฝนตกป๊อดโตฝนตกลัดทาง ผู้สาว ผิดนัด พี่น้องเอ้ย
คืนนี้
โยกของมาว่า
โอ้ สาเหตุนี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดแหละ
โทรใส่กันว่าเออคอยขึ้นรถแล้วว่ะเออ
ต้องมาพังจากอัน เจ้า
เออคอยขึ้นรถแล้วโทษนี่แหละเพิ่นขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วเออ
เพิ่นเพิ่นโทรอยู่นี่บ่
เออเพิ่นว่าขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วเพิ่นว่า
อ๋อ
ต้นก็ เพิ่นก็พูดว่าเอารถมาหับก่อนว่ามาแล้วโอ้ยกันได้ไหนกับผู้สาวเลย
<laughs> โอ
เขาขึ้นรถ้แล้วว่ะผู้สาวว่ะเออ
โอ้ยแต่ไปนั่งอยู่ในเฮือนไม่ไข่มันก็โทรมาบอก
เออ
คือว่ากายหน้าป่งมาแล้ววะ
ไปนะพุ่งแล้ววันนี้
เออ เขาขึ้นรถแล้วอ่ะเออขึ้นรถมาหับเอาอ่ะพอดีก็หอบไปมาหับรถ
ฮอดเลย ฮอดขัวแล้ว
โยโยโย
ขัว
เออนั่งนี่
เทพเอียงมันฮอดแล้ว
เออ
<laughs>
เออเขาขึ้นรถแล้วอ่ะคนว่า
เขาโทรนำ
เออแล้วเป็น เป็นจะได้ตัวจานโต๊ะกุฏิบ่ขึ้นกุฏิบ่
อืม
จักแล้วจะขึ้นยังแล้ววะอย่างนี้มันบอกว่าตกกุฏิ
อื
กูขึ้นกกไม้ตกกกไม้บ่
ม
เออ
ตกกกไม้มันจะสิตัวบ่
เอาเขาว่าขึ้นรถแล้วเนาะ
บ่ว่าเนาะ
โคตรที่ตายแล้วก็ยังสิตัวอยู่บ่อย่าหัวมัน
เออ
บ่แม่นเขาตัวบ่ตุจาน
มันตัวก็จะหัวมันมันตัวเลย
ขึ้นรถแล้วอ่ะเออขึ้นรถแล้วมารับ
จะว่าเขาอยู่เฮือนน่ะ ว่าว่าฮอดหันฮอดนี่แล้วบ่มาแล้วโอ้ยเว้าในนั้นในนี่ไปเลยไปจัก
อย่ามันเลย ของเฮาบ่เห็นเนาะ
เออ
เขาว่าขึ้นรถแล้วเนาะขึ้นรถแล้วกูว่าได้รถแล้วเออพักก่อนแล้วอ่ะจุดฮอดแล้วเพิ่งเนาะ
อ่า
สามชั่วโมงก็ฮอดแล้วนะ
เท่าแล้ว เท่าเลยเนาะ
ยังแล้วชวดๆอยู่พุ่นน่ะ
อ๋อยังเลย
เจ็ดสองสี่แล้ว
เปียกเติบแล้วเผื่อเมื่อฮอดนะ
อ่า
โอ
รอจะล้งเลือดแล้วมันตกแดดยากอย่าง โอ้เขามาขึ้นรถแล้วอ่ะเออเดี๋ยวขึ้นรถไปเออไปแล้วเราอ่ะเออ
ไปนั่งไปนั่งถ่ายอยู่หันเฮิงเติมเนาะตุจาน
เออ ผู้สาวโทรมาสลากันนี่ตัวเองก็ยิงยิงเลย
ผู้เออผู้เช่ามาแล้วนะก็ไปโทรมานะ
เออ เออฮอดใส่แล้วเออว่าใกล้แล้วจะมาฮอดดอกว่ะไอ้ทัก
พอมันตกกุฏิมันก็มันแล้วโทรมันโทรกินข้าว
เออ
อ่า
มาฮอดไซพวมหันพวมเพิ่น อันนั้นน่ะเพิ่นโทรบอกนะผู้สาวนะ
คิวรถ
คิวรถ
คิวปิ้งไก่ฮะ
โอ้
คิวปิ้งไก่แสนหนึ่ง
อืม
คือเข่าก็สิบพัน
เออ
น้ำห้าพันแสน แสนสิบห้าพันไปกินนี่
อ่า
เออแล้วผู้สาว กายหน้าโป่งมาหลายเติบแล้วบัดนี้แล้วตีกลับเมื่อเนาะ
ครับแล้วพ่อมันเนาะ
อ่า
โอ
เอาพอธร้รมดาแล้วเนาะ
อืม
พอกับผัวเนาะต่างได้เนาะผัวเมียเนาะ
พอพอเกิด พอเกิดอุบัติเหตุ
อืม
อ่าติดต่อ อืมอืมอืม จะได้เด้บัดนี้เนาะ
ผัวเมียนี่แหละโอ้เตงมาลีเนาะอ่ะ
ตุจานรถ แข่งผลออกมาลัด ผิดหวังอีกแล้ว
อ่า
โอ้ติดต่อ
ยายบักเงินกระทอกเขาเลย
เงินกระถอกเลยได้
เงินกระทอกไปแล้ว
เงินถอก สาวห้าล้าน
อ่า
สาวห้าล้านกับคำบาทหนึ่งเลยได้
อ่าครับวันหนึ่งเลย อ่า
เออตัว
เราหาล้านครับวันหนึ่งเลย
โอ้ว่าที่ผู้สาวกี่ตัวเนาะ
อ่า
<laughs>
ตัวเนาะเขาโทรมาใส่เลยโทรใส่เลย
เออ
เราจึงแหลกเราไปหลับอ่ะ เราท่าเราเราท่าเรา
วันนี้นะเพิ่นสิมาเองหักจักมือใดเนาะตุจานเนาะ
อีนี่ก็โทรนำนี่เพิ่น อีแข้งหอมนี่
ปอดตัว
นี่ใช้อี
อ่า
สิไปหอมเลย
ผลึกน้องสาว
สนี่แรงเลย ถ้าผู้นั้นบ่มาแม่นเอาผู้นี้เนาะ
จะป่ายากกันยาก
ญาติกันมาอยู่แต่ฟังเว้านี่
ยากอะไรอย่าง
โห
อ่า
เออ
สาวยากกันยาก คักคักมันดาวเรา เรื่องแล้วหายากไหม
หายากหายาก
หายากหายาก สาวดูมันยาก
อืม โทรหาบุญวันบุญวันผู้สาว
อ่า
เนาะตุจาน
มันก็ว่ายากเลย
แม่น ว่าว่ากำลังเดินทางมาบัดพอเกิดอุบัติเหตุก่อน
อ่า
โอ้พี่น้องเลยเนาะ อืมอืมอืม
มันนะปุ่ม
สาวสาวงามเนาะคนใต้
สาวงามสาวน้อยได
โอ้ สิบเจ็ดปีก็น้อยแล้วเนาะ
แม่น
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีสมมุติว่าเราเอามานี่เจ้าสิบ่จะอ่อนเราบ่นี่
เออ อ้าวเราว่ามานี่สิแม่ให้เบิ่งดอกเราอ่ะ
เอ้ยเนาะ ผู้สาวน้อยผู้ใดสิบ่สะอ่อนเนาะ
เออเออมาแม่ให้เบิ่งเราอ่ะเราอ่ะเออว่ามาแม่ก็เบิ่งเออเราให้เบิ่งอยู่ดอกเราอ่ะกูจะท้ายแหละเราอ่ะนี่นั่น
เออ <laughs> ผู้สุดท้ายได้เราเว้านะ
กูจะท้ายเราอ่ะ หายากเราอ่ะทำนี่นั่นเนาะคักลีเนาะ
เออ ครับผู้ผู้เฒ่าอีกนะเราบ่เอาเราเว้าบัดนี้นะ
เออ
เอาแบบ ผู้น้อยหรือว่าสามสิบลงมานะเราอะ
เออ บัดเที่ยวเราก็ว่าเราบอกเราว่า โอ้ยว่ะมึงเอาเมียหน่อยหลายจนมึงสิตายตายยังเรากูมาลุงอยู่
ผู้ใดผู้ใดบอกเรานะ
จักได้เสี่ยวเราโทรแต่เรา
ตู่พายบ่
จักจะไป
เจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะโทษใส่คือว่าเจ้าบ่ได้เปิดเน็ตบ่หรือว่าใดนี่
อ๋อ
ตอนเจ้ามีเรียกนานก็เม่นข้อความมาหาก็ได้เด้อ อยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ คือสองมื้อแล้วเจ้าโทรมาหาคอยโทรกลับนี่ก็คือบ่เห็นรับข่อย
อ่า
ข่อยอยากถามเจ้านะข่อยไปปากเชเมื่อวานเมื่อคืนนี่ก็หากข่อยข่อยว่าอยากแวะหาเจ้าอยู่มันหัก แต่มันบ่จักบ้านเจ้าอยู่นะฉัน รู้จักก็ค่อยแวะไปหาแล้ว
อ๋อ
ให้เจ้าส่งข้อความมาหาข่อยแน่ ข่อยจะรู้จักนี่มันเป็นแต่ให้หลาย คันเว้าละถามมันฮอดใช้ฮอดใช้แล้วว่าให้แล้วเออ ข่อยสิฮอดตายใช้เพิ่นว่าข่อยบ่มีเงินบ่มีเงินเว้าน่ะ บ่มีเงินก็โทรมาบอกเพิ่นบอก
<laughs> เออ โอ้ยเงินก็บ่ยากหรอกอันน่ะเนาะโทรมาบอกตุจาน
อ่า
เดี๋ยวตุจานโอนให้ก็ได้นะ
อ่า อ่ายากเงิน
บ่ได้ยากเด้นะ
นี่น้ำมันเว้านี่เด้
เออ
ตายยังก็บ่มีเงินบ่กีบเจ้ามีเราก็คนผู้ขาเนาะ
โอ
ว่าบ่มีเงินมีเงินยังสิมาถามว่าฮอดไสฮอดไส
้ เพิ่นบ่มีเงินเพิ่นว่า
ข่อยถามว่ามันฮอดไส
เรื่องฮอดไสเดี๋ยวบ่ว่าบ่มีเงิน ขอเงินเจ้าสามแสนเจ้าก็เอาเนาะ
โอ้
อยากได้เงินสามแสน
มันจะโกค่ารถ
สิมาตัวเอาเจ้าอีกแล้วตุจานเด้
หารถ โอ้ยมันกระตัวนั่นแหละ
เจ้าโอนให้แล้วจะม้อยแจ๊ดอีกแล้ว
ตามแต่
มีแต่ผู้สาวน้อยตัว โอ้ยเนาะ
มันสิเว้าน้อยเนี่ยเฒ่ามันกระตัว
เฒ่าก็ตัว
โอ
บ่ว่าเฒ่าว่าน้อยน่ะตัวเบิด
้ย อืม
ปาดโต เรารถโอนให้จับเจือเนาะใจต้นเราเด้ โอนให้
ตัวเลย
คือวันนี้นี่เนี่ย
ตัวเลยเลย
หมดเงินแล้ว
ตัวใดมันเปียกมันแห้ง
คือมื้อนี้ก็จักแม่นหรือบ่แล้วว่ามาน่ะ
จักแล้วมันก็สิบ่หาว่าว่าพอมันตกนั่นที่เนาะ
จักว่า
อ่า
เออตัวแต่ว่านั่งอยู่เฮือนน่ะเว้าไปไปจัก
อืมอย่ามันแล้ว มันแล้ว
ว่าฮอดหันฮอดนี่แล้วว่ะ อืม
จะไพ่รอถ่ายเพียงเราว่าฉันไปคำประคุณว่าเมียมา อะไรวะนะ จะไปคำประคุณมึงว่ะ
เออมีคนรอถ่ายเถียงเราอีกบ่
รอถ่ายเพียงเงิน
ปอดตัว
ไปคำประคุณมึงว่ะมึงได้เมียน้อยอยู่ว่ะ
ไปกลับไปคุณ ไปยินดีเนาะ
เออ
<laughs>
อยู่คำประคุณเหรอคนนั้นวะ โอ้เออว่า ลึกได้หนีกูคำประคุณคุณแม่
ไปยินดีน้ำดาวเด้เราเมียน้อยมาเนาะ มันสิ
ไปคำประคุณ
ตุไพ่แบบสิอันนั้นอีกแล้วนี่เนาะ
คำประคุณมาเลยให้มึงเห็นขักรถ
โอ้โห
เห็นแล้วเหรอ
<laughs>
เห็นแล้วเหรอ
เออ เจ้าบ่อยากกันของดีน้ำเล่าบ่อยากได้ยาดีน้ำเล่าบ่ ลองมึงใด
โอ้
อยากลองอยู่บ่
เราให้ได้ทำหนึ่งเราไม่ได้เราอะ
จำใดจำหนึ่งบ่ได้เนาะ
ได้เราบ่ได้เราให้
เออ เราบ่ได้ให้คนง่ายใดเห็นว่าก็ได้
อืม เราไปคนง่ายได้เราบึดกูได้เราอะ
อืม ยาดีให้เนาะ
ยาดีเปล่า
เออ
ยาดี
เดี๋ยวของหายากเนาะ
หายากเลยของดีคือเรา
แม่น
หาใช้ หาให้ได้
โอ้หายากแท้ใด ของดีมีน้อย
อืม
<laughs> เออ อยู่ฮ้านลำไร่ลำนาแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
โอ้แล้วไวอีหลีเนาะ
อ่า
<laughs>
แล้วแล้วแล้วต้นต้นขึ้นแล้ว
เออ โอ้ อืม ถือว่าฝนตกตลอดช่วงนี้เนาะฝนดี
อืมโอเคดีแล้ว อย่างที่ตก
ตกบ่ติดจับพินิจติน่ะตุจาน เขาพินิจแล้วว่านะสงสัยเนาะ
จังหวะแล้ว
พินิจแล้วน่ะ
เห็นมันโทรมานะ
อ
บ่ได้โทรืกลับนะโทรกับมันบ่นั่น
ม อย่าฝนตกแล้วเขาปิดบัดนี้
อืม
อืม
มันตกย่านแล้ว
โน
ย่านผดักไม่ย่านผดัก
ย้านพลังพะเดือมเด้
อ่า
ผ้าแตกนั่นพวกมันอยู่ในคิวรถเอาคักอะไรเนาะ
จำเป็นต้องปิด ต้มแล้วเนาะ
โอ้ยสอง
แตกบ่ผ่ามันนี่นะ
สองเถื่อ
แตกบ่ผ่า
ดังอยู่มันดังแฮงแหละ
อันนี้ไร
อ่า
ปาดเจ้า
เออ
เขาอยู่ในคิวรถหัน มันเห็ด
อ่า
ดัง แห้งอะไรได้
อืมแฮงเติบมันแล้ว
มันทุกที่กูเห็นแต่มีไฟหลักแตกเนาะเออแต่คนตกทางนั้นยังว่า
อืม หากผลบ่ได้มีได
บ่มีผลใด
ฝนบ่มีฝนมัน
บ่ได้ผล
เออ
แตกเนาะ
เออ
เข้ามาฮอดนี่นะนี่บ่อน กกตาลนี่นะ
เออ
จั่งเห็นมีผล เออเฮาว่า
เพราะว่ามันตกมันมันแตกไปฝนเนาะ
เออ
อ๋อ
ฝนตกแล้วอันนี้วะ
อ่า
รับทางแหละ แม่นอีหลี อืม ชะม้อยบาดนี้ ยังยังเป็นคือตู้จานสงสัยอีหลีแล้วมื้อเช้านี้บ่ได้ยินเสียงรถเนาะตู้จานเนาะ
อืม
เอออีกแล้วอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย
ก็ทุ่ม ยาแล้วเงินไปถอกเขาแหละเขาก็เลยเงินแหละ
เขาได้เงินแต่เขาบ่ชนนำบาดนี้
อ่า
ฮ่า มาตัวผู้เฒ่าอีกแล้วเนาะ
อืม
ผู้สาวน้อยนี่
อืม
นะ เอ้ย
อืม
ปิดเครื่องใช้ติดต่อบ่ได้ครับ
โอ้ยนอนเขาก็เลยนอนหลับคืนหนึ่งเลย
อืม
อ่า
ถือว่าคุ้มได้ซั่นน่ะเนาะ
เออคุ้มแหละนอนคืนหนึ่ง
อ๋อโต
นอนคืนหนึ่งเลยคุ้มค่าแล้ว
คุ้มค่า
เออ
คุ้มค่าบ่เงินเงินยี่สิบห้าล้านพุ่นใด
เออตาฮารันคุ้มแล้ว
คุ้มเนาะ
คุ้มแล้วเอา
เอ่อ <laughs>
บ่ว่ามันแม่นสาวห้ามกับสาวห้ามกุ้มดอกนี่กับสาวสดโอ้โห
เออ คุ้มเนาะ
กุ้มแล้วสาว
คุ้มค่า
สาวสดครับ
อ่อนไอ้ตัวนั้นเอามันกะคักให้แน่เด้อ
เออ
เอามันกะคักให้แน่ เออ เออเอาคันมันบ่คักแล้ว โทรให้อันอันนั้นน่ะมันอยู่เมื่อใดล่ะเฮาสิขึ้นไปที่เอามันคักๆให้
อืม
อืม
มันตายปะหญ้ามันซะทำไรมันอีนี่น่ะ
โอ
เออ้
โต
เฮาบ่ได้ยาได้กับมันบ่ตายกับมึงเฮานี่
นั่นจะ อ่า
เฮาสิเอามันก็คักเบิ่ง เฮาสิเอาคือกันกับไอ้ตาหุ่งหั่นโลดแหละ
เออ
อ๋อโต
อืมเฮาเฮายังมันเสียใจอยู่ มันจะบ่คือเอาคักแต่กับเฮานี่ เออ เอออยากลองก็ลองได้นั่นแหละ เออเออเออ ลองเบิ่งลองโลดลองโลด
อืม
เออ
ของดีแล้วครับ ของดีแล้วลาลอง
เออเออเออ เออเอออย่าเอามันกะคักเบิ่ง บ่ญาติมันดอก อืม เออ อืม เออมันจะกูจักมันสิ
อ่า
เออเห็นบ่อีตาหุงอีตาหุงอันน้ำเบาอีเฮงเห็นแล้วบ่ยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้น่ะ อันทุนคนดังนั่นกูสิเอามันเบิ่งอันนี้คือกันแล้วนั่นเออ กูสิเอามันคักๆเบิ่งนี่เด้อเอาอันด่าโลดเด้อด่าโลดเด้อตัวนี้เด้อด่าโลดหมาหมาลูกหมาถามมันคักๆโลด
อืม
อืมเอามันคักๆโลดนั่นได้ก็ดีเออ
เป็นได้ตู้จานผู้อันผู้อันซื้อนินน่ะบ่
มันเรา เออหมอนี้อันนี้บอกให้มันเอากับอีอันนั้นผู้ดอกอีอันอื่นผู้ดอกอันนี้
โอ้
อีอันต้มเงินไปแหละ
อ่า
เอาหัวมันโลดอ่ะ
จะมาต้มเงินอีก
โอ้ยก็นี่เด้นี่ก็รู้จักนำกันเลยไปต้มเงิน
ไปโอนได้ไปโอนอยู่ห้านนี่
โอนเงินให้
โอ้โอนทำงานนั่น
โอนได้รับเงินแล้วสมมาจัด
มาว่าเลย
บ่มาเลยปิดเน็ตปิดเบอร์ไว้
<laughs> ข้าก็ได้ฉลาดว่าเนาะ
แม่นถึกตัวเลยเลยเราน่ะไปใจต้นเรา
เออ จะช่วยหลายแล้ว
ผู้สาวมา
<laughs> อาจจะละเอาเงินคนหลายเนาะ
แม่นมาหลอกเงิน
หลายเงินหลาย
มาหลอกเงินผู้เฒ่า
เออ <laughs> เอาเลยเลยเขามาถึงซบมีเงินตายแล้วทุกตาย
เออถ้าคนบ่มีแน่แล้วแหละ
ซบมีเงิน เออทุกแล้วมาดิมันโทรมาบ่จัง
เออ โอ้ติดตัวโอน
อืม
ฮ่า <laughs> อ๋อตุจานเฮ็ดเนื้อตัวผู้เฒ่าออกมาตากฝนทางก็เปื้อนช้ำเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า
โอ้โตนี่อยู่เฮือนคือลาวนี่คักเนาะ
อืม
เปิดร้านซ่อมแปลงเปิดมาดนแล้วบ่เนี่ย
หลายปีเศร้ากว่าปีแล้ว
เปิดมาเช้ากว่าปีแล้ว
อ่า
อ๋อถือว่าเป็นสร้างมา
อ่า
ยี่สิบกว่าปีพี่น้องเอ้ย
อ่า
สร้างสำนานมาหลายเติบ
อืม
เปิดอยู่ในบ้านในเฮือนนี่แหละเนาะ
อ่าเฮือนเฮือน้
โอ
อาชีพพอได้กุ้มกินพอได้แก้ไขครอบครัว
โอ้พอได้แก้ไขพอได้กุ้มครอบครัวอยู่เนาะ
อืมอืมพอได้แก้ไข อืมพอได้แก้ไขครอบครัวพอได้หาอยู่หากินเล็กน้อยพอได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยง้ลูกเลี้ยงเต้าไปแหล้ว
โอ บ่ถึงขั้นว่าร่ำรวย
อืมพอว่าร่ำรวยดอกพอได้อยู่ได้กิน
โอ้
อืมพอบ่ขาดเคินครอบครัว
โดยโดยโดย
นี่ก็มีทางหานะหามีทางหาหาไป
โอ้
อ่าพอได้ส่งลูกลูกเรียนนำแน่
ตามภาษาหาอยู่บ้านเราเนาะ
อืมตามภาษาหาบ้านเราได้ก็เอาไปบ่ได้ก็แล้วหาไป้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำ
โอ โดยโดย เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ต้นทุนก็แม่นนาแหล้วต้นทุนก็
อาชีพอาชีพหลักคือการเฮ็ดนาเนาะอยู่บ้านเราพ
อืมเออี่ก็แม่นนาแหล้วตัวนี้ก็
น้องเอ้ย อ๋อ
ค้าขายพอได้กินพอคำ
เออก็พอได้แก้ไขดีกว่าบ่อันนั้น
อืม ดีกว่าบ่หาบ่เฮ็ด
คือบ่เฮ็ดก็
ก็บ่เฮ็ดบ่หา
แฮง
อ่าเล็กน้อยไปแล้วพอได้แก้ไข
บ่เฮ็ดบ่หาไปแฮงเก็บไว้ อืม
เอ
หาไปเฮ็ดไปเรื่อย
อ
ในบอนห้าบอนชิป
อืม ลูกเข้าเฮียน มาโรงเรียนนำ
อืม
มีตัวนี้ก็เนาะมันเข้าโรงเรียนมันได้กินคู่มือคู่มือเนาะ
<laughs>
<laughs> มืออะไร
แม่นต้องได้ใช้ซุมื้อใด
อืม
ฝนอยากหยุดแล้วเด้ตุจานเด้อบาด
นะ
ฝนอยากหยุดแล้ว
อืมแล้ว
เซาแล้วเด้
เอาละเมื่อแล้วบัดนี้
ห้วยห้วยแล้ว
อืม
จะได้เอาเข่าในนี่เลย
ฮะ
เข้ามาชี้เข่าป้าอยู่ในเฮือน
โอ
อันนี้เช่านี่ท่านก็บ่ได้ไปแต่เช่าดอกเอาเข้ามาชี้
้ เนาะ บ่ซั้นก็ท่ารอเขามาฮอดแล้วจั่งออกก็ดีเด้เนาะ
ร้อย
เอ
ดีแหละ
อ ดีแล้วถ้าเขามาฮอดแล้วจั่งออกเช้านี้ อันนี้รถออกไปรับท่าเลยรถ ตั๋วกันซื่อๆ อู้ผู้สาว
รอถ่ายเพียงแค่เราถ่ายเนาะ
ว่าแต่คอยทางแนมทางอยู่
ในทางคุณเราถ่ายเพียงโอ้มาเหาะเฮือนแล้ว
เออ
ครับไปคุณนะ
<laughs> ผู้อยากมาค้ำมาคูนกันได้เนาะ
เออคุณครับคุณ
เออ เอิ้นไปแล้วบัดนี้เสี่ยวเพิ่นอยู่พู้นเพิ่นก็สิเอาเบียร์มาช่วยเด้เพิ่นเว้าน่ะ
เออ
บัด บ่มาซ้ำ โอ้ย จาน แม่น บ่ติดจ้ำบ่ตุจาน
ฮัลโหล
ยัง
เช้าแล้วบ่อันท้องนั่น
ยัง
เอ้าโทรมาไปชังจำบ่เช้าท้องนั่น
อ่า
ฮะ ฮันดิ เช้าแล้วเบิ่งเปิดเบิ่งดู คันว่าบัดนั้นเช้าเปิดเบิ่งให้เบิ่งดู เห็นบ่ เปิดให้เบิ่งไปแล้วมันสิเฮ็ดได้บ่ของเจ้านั่นย่านมัน ถือท้องเจ้าบัดสิบาทตื้มอีกแล้วหั่น ฮะ
อืม
ให้ไปบ่ โอ้ย
วางช้ำเนาะตุจาน
ห่าน เช้าอยู่รักเช้านี่
แต่เช้าเราไปหามื้อใดก็ได้
บ่ไปแล้วรักเช้านี่ลงกัน สวรรค์นี่แล้วมันจะสบาย
เอาแล้ว
สิไปเพียงรักเช้านี่
อยู่สวรรค์นี่ก็ได้
โอ้ยคนเชโปนมาอยู่ในนี่นั่น
ผู้สาวอยู่รักสาว
อืม
อืม
อยู่นี้ อืม
ไปเพียงโปนอันนี้นั่น ผู้เช้าอันนี้อยู่รักเช้าอันนี้นั่น
เอาแล้วตุจานมีผู้สาวหลายใด
เอ้าเนาะ
หนุ่มๆน้อยๆนี่โอ้ยสู้เราบ่ได้ดอกส่ำใดส่ำหนึ่ง
อ่า
บ่ได้แท้ๆผู้สาวเราหลาย เรารุ่นอาเซียเนาะ
เออดาวเลยเอา
เราสู้บ่ได้เดะ
คนมีเสน่ห์
ผู้ใดสิสู้อาเซียได้
เขาเว้าสถีบนั่นแหละ
อืม
อยากไปเล่นนั่นแหละ ก็เบิ่งกันก่อนหยังอะ แล้วเจ้าสิมักข้อยหรือบ่
อืม
นี่คนเชโปน